วันนี้อยู่กับเก๋อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋กำลังจะนำเจ้าตัวนี้นะคะ ไปส่งมอบลูกค้านะคะ แต่ว่ามาดูนะคะว่าคันนี้มีโปรโมชั่นและแต่งอะไรบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็น XL Street นะคะ Edition ซึ่งเป็น XL ตัวเตี้ย พร้อมแต่งนะคะ สติกเกอร์แต่งแบบซิ่งๆเลย พร้อมโปรโมชั่นแบบไหนลูกค้ามีอะไรบ้างจากโรงงาน เชิญชมได้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น XL Street นะคะ ชุดแต่งมาพร้อมจากโรงงานเลยนะคะ มาดูว่ามีชุดแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ ชุดแต่งของ XL Street นะคะ หน้ากระจัง FORD นะคะ เป็นสีกาไฟแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตเต็มชิ้นแบบนี้เลยค่ะ แล้วคันนี้ลูกค้าติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มนะคะ และนี่เลยค่ะ เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ รมดำ ซึ่งตกแต่งได้แบบสวยงามเข้ากันกับรถเลยนะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตบันไดนะคะ เป็นสเกิร์ตบันไดเต็มชิ้นเช่นกันนะคะ ครอบคันนี้นะคะจะเป็นครอบดำด้านนะคะ ซึ่งมาจากโรงงานทั้งหมดนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ ขาวคาดแดง มาแบบนี้เลยค่ะ คันนี้แบบซิ่งซิ่งเลยนะคะ และมีสเกิร์ตเช่นกันนะคะ สเกิร์ตด้านล่างท้ายนะคะ และจะมีสปอยเลอร์ค่ะ สปอยเลอร์จากโรงงานเหมือนกันนะคะ เป็นแต่งแบบนี้ค่ะ หล่อๆเลยค่ะ สติกเกอร์นะคะจะเป็นคาดแบบซิ่งซิ่งเลยค่ะ ขาวแดงนะคะ สเกิร์ตมาเลย สติกเกอร์ค่ะ และคันนี้นะคะลูกค้าเปลี่ยนเป็นครีบฉลามสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งเข้ากับตัวรถมาก โอเคค่ะ และมาดูภายในคันนี้นะคะ ภายในของ XL Street Edition ตัวนี้นะคะ จะมีหน้าจอนะคะ หน้าจอ แปด นิ้ว ซึ่งสามารถเชื่อมบลูทูธได้เช่นกันนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ นี่เลย แบบหล่อๆเหมือนกัน ข้างในคือถ้าลูกค้านะคะ นี่อาจจะมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็คันนี้ที่เราจะไปส่งที่อยุธยานะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะในเพจหรือโทรเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้ สี่ศูนย์ เจ็ดสี่หกห้า นะคะ เก๋จะเป็นคนดูแลลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เก๋ขอลาไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้หรือว่าโอกาสคลิปต่อไปนะคะ เก๋จะพาไปดูคันไหน ฝากลูกค้ากดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ